ไปดูเรื่องของหนุ่มแข้งโหดครับเขาเตะหน้าน้องเด็กเอ็นเนี่ยเลือดอาบเลยนะฉุนเพราะว่าน้องเนี่ยจะขอกลับไปรับลูกค้าต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเนี่ยเขารับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดบนถนนสุขุมวิท สามสิบหกทับหนึ่ง เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกู้ภัยเนี่ยก็เดินทางไปที่เกิดเหตุไปถึงที่เกิดเหตุพบกับนางสาวลลินตาครับอายุสามสิบปีน้องเนี่ยเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ถูกทำร้ายร่างกายก็ได้รับบาดเจ็บเลือดเนี่ยไหลอาบที่ใบหน้าแล้วก็มีแผลปูดบวมนั่งรอความช่วยเหลืออยู่บริเวณริมถนนน้องก็อยู่ในอาการที่หวาดผวาแล้วก็ตกใจด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จึงทำการปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นส่วนผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้และตามระเบียบครับคุณผู้ชมนะฮะโดยผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ว่าตนเองเนี่ยไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับผู้ก่อเหตุพอเจอกันเสร็จปุ๊บเขาก็เข้ามาคุยแล้วครับมีการตกลงจ้างงานมา entertain ในการชงเหล้าเอ่ยนั่งคุยแก้เหงาเอ่ยโดยตกลงค่าตัวกันอยู่ที่ สองพัน บาทหลังจากนั้นพอตกลงกันเสร็จสรรพปุ๊บจึงเดินทางไปที่บ้านพักของชายคนดังกล่าวขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยก็มีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามามาหาผู้ก่อเหตุที่บ้านพักจึงพูดจากับตนเองเนี่ยว่าอ่ะน้องเอาไปพันหนึ่งแล้วกันและกลับบ้านไปได้เลยไม่ต้องอยู่ต่อแล้วแต่จังหวะนั้นผู้หญิงที่มากลุ่มใหม่เนี่ยคุณผู้ชมนะฮะกลับอีกแล้วกลับไปก่อนน้องยังไม่ได้กลับคราวนี้ไอ้เจ้าผู้ชายคนนี้บอกอ่ะงั้นไม่ต้องกลับแล้วแต่ตนเองเนี่ยเขาบอกหนูรับลูกค้าอีกเคสไว้แล้วก็พี่ให้หนูกลับก่อนไม่ใช่หรอจึงไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้ก็ทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจตบเข้าที่ใบหน้าของน้องเนี่ยหนึ่งครั้งน้องก็วิ่งหนีออกมาครับกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยมาช่วยเหลือแต่ผู้ก่อเหตุก็บอกมีปืนนะก่อนที่จะเตะเข้าที่ใบหน้าน้องเนี่ยอีกหลายครั้งจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเนี่ยก็ได้นำตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับไปยังบ้านหลังที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่พบผู้ก่อเหตุละเจ้าหน้าที่จึงพาไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ไปตรวจร่างกายนะครับไว้เป็นหลักฐานนะครับและจะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายอีกครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยที่เป็นน้องๆ entertain ทั้งหลายเนี่ยฟังข่าวนี้ดีๆนะอันตรายอยู่รอบตัวเราเลยไม่อยากให้ไปคนเดียวคือไม่อยากให้ไปคนเดียวอยากอยากจะให้ไปสองคนนะครับมีเพื่อนช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยหรือจะแจ้งใครไว้สักหน่อยนึงไหมว่าไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายรูปไว้หน่อยนะฮะสำหรับคนที่จ้างงานเราไปเพราะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะได้ตามถูกญาติจะได้ตามถูกก็เข้าใจแล้วว่าทำงานยุคสมัยนี้ก็ต้องแข่งขันกันนะครับก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ ไปดูเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศหน่อยคุณผู้ชมนะฮะคือช่วงนี้อากาศมันเย็นลงมาใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้เนี่ยก็คือพรุ่งนี้เนี่ยแหละครับเพราะวันนี้วันที่ สิบหก มวลอากาศเย็นอีกระลอกก็จะมานะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกกทมและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาแล้วก็ภาคเหนืออีสานเนี่ยจะลดลงอีกเช่นกัน หกถึงแปด องศาก็มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยฉบับที่สามจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้เนี่ยเขาบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกก็จะมาจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียสและบริเวณพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบแปด องศาเซลเซียสและบริเวณยอดดอยและยอดภูเนี่ยนะครับก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองถึงสิบ องศาเซลเซียสส่วนสำหรับภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิก็จะลดลงเช่นกัน สามถึงห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมแบบฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยท่านผู้ชมนะฮะคือชาวภาคกลางตะวันออกภาคเหนืออีสานก็ควรจะต้อง ดูแลตัวเองเพราะอากาศมันเปลี่ยนมันเริ่มหนาวเย็นขึ้นคุณอาจจะเป็นหวัดก็ได้และเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ด้วยส่วนพี่น้องภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องฝนเพราะว่าฝนจะตกหนักน้ำก็จะท่วมตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยความห่วงใยจริงๆครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยละกันเรื่องของสภาพอากาศที่มันจะเย็นขึ้นและก็ฝนที่มันจะตกหนักขึ้นประมาณนี้ฮะขอบคุณครับสนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ